สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็กลับมาอยู่ในโลกสุดอันตรายอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาทำห้อง enchant นะครับผมก็คือจะเป็นโต๊ะ enchant เนาะนะครับผมก็มีเวลอยู่ 40กว่าเวลแล้วนะครับมันจะต้องตีของอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะครับนะฉะนั้นครับคลิปนี้เราจะได้ทำโต๊ะ enchant แน่นอนนะครับผมบอกเลย ก็สิ่งที่ผมจะใช้นะครับนะมันจะมี obsidian เนาะผมได้ไปขุดมาแล้วครับถึง 30 ก้อนด้วยกันสำหรับจากคลิปที่แล้วเนาะนะครับแล้วก็มันมีแร่ใหม่ด้วยนะครับไอ้แร่ใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นเหมือนช่องโหว่อย่างหนึ่งนะครับนะคือผมฟาร์มได้นะครับ จากการที่เราเนี่ยนะครับนะขุด obsidian แล้วมันจะสุ่ม drop ใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยผมก็วาง obsidian ที่ขุดมานะครับนะแล้วก็ขุดใหม่นะครับแค่นี้มันก็มีโอกาสสุ่ม drop แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะครับนะบอกเลยว่าฟาร์มได้แบบตึงๆนะครับก็อ่ะนี่นะครับมันอาจจะไม่ drop เนาะแต่ว่ามันมีโอกาส drop นะครับผมจะบอกว่ามันไม่ 100% นะครับแต่ว่าโอกาส drop ก็มันก็เยอะอยู่นะครับนะ สองก้อนไม่ drop ครับ เอาใหม่ครับผมจะสาธิตให้ดูเนาะนะครับผม อาจจะสักนิดนึงเนาะนานสักนิดนึงนะครับ นี่นะครับก็เห็นไหมครับว่ามันมีโอกาสสุ่ม drop เนาะทีนี้เนี่ยก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะครับเราก็ฟาร์มเจ้าไอ้ Dragon Scrap ได้นะครับจาก obsidian เนี่ยแหละเนาะนะครับวางแล้วก็ขุดวางแล้วก็ขุดนี่ฮะ2ก้อนได้มาแล้วครับโดยง่ายดาย <laughs> เก็บไปเลยครับก็ Dragon Scrap ครับใช้ทำอะไรได้เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูก่อนนะครับนะมันจะเป็นอาวุธนะครับผมเป็นอาวุธแล้วก็อาจจะเป็นเครื่องนะครับเป็นพวกแบบ pickaxe อะไรประมาณนี้เนาะพวกขวานอะไรแบบนั้นนะครับ Dragon Scrap ก็นี่นะครับมันจะมีชุดเกราะที่สามารถ craft จากแร่เจ้าอันนี้ได้นะครับผมแล้วก็การทำแร่ Dragon Ingot นะครับเราจะใช้ scrap นะครับผมรวมกับเพชรเนาะซึ่งถือว่าแพงมากๆเลยด้วยนะครับรู้สึกว่าเกราะมันเนี่ยน่าจะดีอยู่นะครับนะผมคิดอย่างนั้นครับแล้วก็ดาบเนี่ยน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับนะมีอาวุธต่างๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดาบใหญ่ดาบยาวดาบสั้นแล้วก็ขวานอะไรประมาณนี้เนาะมีหอกมีลูกตุ้มด้วยมีเคียวด้วยนะครับ โอเคไอ้เรื่องแรกนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเราจะมาลงโปรแกรมห้อง enchant กันครับสำหรับวันนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเก็บเจ้า scrap ไว้อันนี้ก่อนนะครับยังไม่ถึงเวลานะครับนะแล้วก็เจ้าวิปเนี่ยนะครับที่น้องกำลังบินไปบินมาเนี่ยนะครับคือผมเนี่ยไม่รู้ตัวนะครับว่าน้องเนี่ยตามมาจากถ้ำนะครับนะอยู่ดีๆก็ warp มาหาตัวผมเฉยเลยนะครับผมจะขอปิด น้องไปก่อนนะครับผม ก็แค่คลิกขวานะครับอันนี้เป็นตัวเต็มวัยแล้วนะครับเต็มวัยเนี่ยน้องก็จะมีตาที่เป็นขดๆเนาะวงๆนะครับก็ที่ผมเจอในถ้ำประมาณ 3-4 ตัวรู้สึกว่ามันจะเป็นตัวที่ยังโตไม่เต็มที่นะครับนะมันก็เลยไม่ตามเรานะครับ โอเคต่อไปนะครับห้อง enchant นะครับนะผมเจาะไว้แล้วนะครับผมก็อยู่ตรงนี้เลยผมจะวางโต๊ะตรงนี้นะครับที่ท็อตผมวางแล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นชั้นหนังสือเนาะนะครับผมจะวางชั้นหนังสือโต๊ะ enchant เนี่ยมันต้องการหนังสือทั้งหมด นะครับ15ชั้นนะครับผมอย่างต่ำเนาะ15ชั้นก็มันจะทำให้เลเวลเนี่ยขยายไปถึง30เลเวลนะครับผมก็จะวางประมาณ1 2 3 4 5 6แล้วก็7 8 9 10 11 12เนาะนะครับ13 14 15 16 17 18ที่เราว่างนะครับนะก็สามารถวางได้ถึง18ชั้นนั่นเองนะครับนะเอาง่ายๆคือมันก็เกินจำนวนที่มันต้องการแล้วแหละนะครับ โอเคเดี๋ยวต่อมานะครับผมจะไปเอาสมุดนะครับผม ก็เอาสมุดก่อนนะครับนะเพราะว่าเราอยู่หมู่บ้านเนาะมันจะมีห้องสมุดอยู่นะครับผมจะไปทำการขุดมานะครับ ก็เป็นที่ขุดธรรมดานี่แหละเนาะขุดชั้นหนังสือแล้วมันก็จะเป็นชั้นหนังสือ drop นะครับนะมันจะไม่ใช่เป็นแบบเป็นบล็อกเนาะเพราะว่าเราไม่มี silk touch นะครับก็ห้องสมุดมาอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะฮะมันก็มีแค่ประมาณไม่กี่เล่มหรอก นะครับนะ ผมจะทำการขุดมาเลย โอเคก็ได้มา3เล่มนะครับนะประมาณนั้นเนาะนะครับบล็อกละ3ก็โอเคนะครับถือว่าเราก็ประหยัดทรัพยากรหนังวัวที่เราจะต้องใช้แล้วกันนะครับ ทั้งหมดก็ได้มา12เล่มนะครับสำหรับหนังสือฟรีๆครับที่ผมได้มาจากเจ้าห้องสมุดเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำโต๊ะ enchant ก่อนเลยนะครับ มาครับ ก็ผมเปลี่ยนประตูใหม่แล้วนะครับประตูบ้านมันโดนผีแทะนะครับนะผีมันทำให้ประตูบ้านผมพังเนาะผมก็เลยเปลี่ยนประตูบ้านใหม่มาเลยนะครับนะ โอเคต่อไปครับโต๊ะ enchant ที่เราจะใช้ก็คือเป็น diamond เนาะนะครับนะ diamond วางแค่2บล็อกนะครับแล้วก็หนังสือ1อันกับ obsidian นะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ นี่นะครับนะโต๊ะ enchant ก็วางแบบนี้เลยนะครับนะโชคดีที่ว่า Bedrock Edition เนี่ยเขามีสูตร craft ให้ดูนะครับนะอย่างเจ๋ง โอเคผมจะทำเลยนะกันนะครับ เรียบร้อยครับผมได้โต๊ะ enchant แล้ว obsidian ก็เหลือนะครับนะเอาไว้ทำประตูนรกด้วยเนาะก็ไม่แน่นะครับว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะไปเที่ยวเล่นในนรกนะครับนะอาจจะเป็นอย่างนั้นเนาะเพราะว่าผมก็อยากได้ของตกแต่งนะครับนะอยากไปสำรวจอะไรใหม่ๆบ้างครับอยากรู้ว่ามีมอนอะไรใหม่ๆบ้างในนรกเนาะโอเค ผมจะทำการวางโต๊ะ enchant ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมจะวางท็อตนะครับผมจริงๆถ้าเกิดว่าผมได้ไปนรกเนี่ยผมจะเอา glowstone มาวางตรงนี้นะครับมันจะได้ดูดีเนาะ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะทำชั้นหนังสือมาวางนะครับเพื่อขยายเลเวลโต๊ะเนาะตอนนี้โต๊ะมันก็ยังเวลต่ำอยู่นะครับนะอ่ะยังไม่ถึงเวลาครับเดี๋ยวเราจะทำชั้นหนังสือกันเลยชั้นหนังสือก็ทำง่ายๆครับโดยการใช้หนังสือวางตรงกลางเป็นไส้ในครับแล้วก็เราเนี่ยนะครับนะเดี๋ยวผมขอวางทอดก่อนตรงนี้มันมืด โอเค เราจะใช้ไม้ธรรมดานั่นแหละนะครับนะวางแบบแซนด์วิชนะครับ ก็แบบนี้นะครับนะแซนด์วิช ตรงกลางจะเป็นไส้หนังสือนะครับจะได้ bookshelf เนาะผมก็จะทำไปให้หมดเลยนะครับนะ โอเคมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ขอวางไม้ก่อน วางไม้ไปสัก4 4โอเค 4นะครับ ก็หนังสือมันจะเหลือนะครับนะ เราขาดอีกเล่มเดียวจะได้ชั้นต่อไปไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราต้องใช้หนังวัวแล้วแหละนะครับนะ ผมมีหนังวัวอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะไปเบิกหนังวัวกันนะครับนะ หนังวัวของเรามันอยู่ที่ฟาร์มตกปลานะครับ ก็วัวเนี่ยผมไปทำการสังเวยมาบ้างนะครับนะ เพราะว่าตอนนี้มันน่าจะมีเยอะแล้วแหละนะครับ โอ้โห ตอนนี้วัวเริ่มอัดแล้วนะครับนะ เริ่มแออัดกันแล้ว ก็เดี๋ยวผมถ้าเกิดว่าไม่พอเนี่ย ผมจะไปสังเวยเพิ่มนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เราน่าจะมีพอเนาะ ตอนนี้ผมมี3แล้วนะครับ ก็มันต้องใช้ประมาณ10 15เนาะ15 14 3เราต้องใช้ประมาณ13ชั้นนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราก็ มาทำหนังสือกันเลยนะครับผม หนังสือทำอย่างไรก็ต้องเอา sugar cane มาทำเป็นกระดาษเนาะ นะครับ เราก็มีอยู่แล้วนะครับ sugar cane ใช้มาสักกองครึ่งแล้วกัน เอามาลองดูก่อนนะครับ กระดาษก็ง่ายๆครับ วางเป็นแถวแนวยาวเนาะนะครับ แล้วก็ผมจะทำกระดาษมาเอาให้เยอะๆเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอเปิดสุขาก่อนนะครับPaper โอเค ผมจะทำมาเยอะๆนะครับ ประมาณสักเท่าไหร่ดีนะ อ่ะ ประมาณกองกว่าๆแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคครับ ต่อมาเราก็เจ้าหนังวัวนะครับนะ มารวมกับกระดาษที่เราทำมานะครับผม ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับ เราจะทำหนังสือมาเพื่อเอาไปทำชั้นอีกทีหนึ่งเนาะก็ ทำมาก่อนครับทำมาก่อนผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะพอไหมแต่ว่า ผมจะทำมาให้หมดเลยนะครับ ทั้งหมดในตัวเราก็ได้มา 26 เล่มนะครับ แล้วก็หนังวัวทั้งตัวเราก็จะเหลือแค่ 3 นะครับนะ เราเหลือหนังวัวแค่ 3 เรื่องแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะพอไหมแต่เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับนะ ขออนุญาตทำไม้ก่อนครับ เอาไม้มา โอ้ yeah ทำไม้ครับ แล้วก็ชั้นหนังสือเหมือนเดิมนะครับผม bookshelf bookshelf โอเค alright ก็ทำเลยครับ ได้มา 11 อันนะครับนะ ก็ชั้น 11 อันเราต้องใช้อย่างต่ำ15 เนาะ แต่ผมว่าน่าจะพอเนาะ เพราะว่า เรามีวัวให้สังเวยอีกเยอะนะครับ ผมก็ได้ประมาณอีก 3 เล่มใช่ไหม อีกชั้นหนึ่งพอดีนะครับนะ ถ้าเกิดว่าเราทำแบบเต็มที่ก็ได้อีกชั้นเดียวพอดีเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมขอลองทำก่อน สักครู่นะฮะ อ่ะ หนังสือเนาะ 1 2 3เป็น 5 เล่มนะครับ แล้วก็ มันก็จะได้อีกชั้นหนึ่ง นะครับ อีกชั้นหนึ่งเนาะ 12 โอเค ทีนี้ผมจะทำการไปสังเวยวัวนะครับนะ วัวเรามีเยอะแล้วแหละนะครับ ไม่เป็นไร ชิวๆครับ ชิวๆ เรามีเยอะแล้ว ก็ผมไปนั่งขยายพันธุ์นอกรอบมานะครับนะ ไม่สงสัยว่าทำไมมันมีเยอะนะครับนะ โอเค อู้ drop หนัง ก็หนังเนี่ยนะครับมันสุ่มเนาะนะครับ เราไม่มีเจ้า looting นะครับนะ ก็บางตัวอาจจะไม่ drop นะครับ ถ้าเกิดเราโชคดีเนี่ย มันก็อาจจะ drop ประมาณสัก 2 อัน 3 อันต่อ 1 ตัวเนาะ โอเค 5 6 อันแล้วนะครับ บางตัวก็ drop อันเดียวเนาะ8 อันนี่ครับ บางตัวก็ drop 2โอเคโอเค ก็ยังตามนะครับ ผมจะให้เหลือวัวประมาณ 3 ตัวแล้วกันนะครับนะ เอาไว้เหลือไว้ฟาร์มประมาณ 3 ตัวเนาะ ไว้ขยายพันธุ์แล้วก็ เอาไว้ดูเล่นนะครับ ไว้ต่อยอด ผมไม่อยากจะฆ่ามันหมดนะครับ โอเค เราได้มา13 อัน น่าจะพอแล้วเนาะ ผมขอสัก 2 ตัวแล้วกัน โอเค 2 ตัวเหลือไว้ 3 ตัวนะครับ อย่างที่บอก โอเค โอเค ไปครับ เดี๋ยวเราไปทำหนังสือกันดีกว่านะครับผม มาฮะ ไข่ไก่เก็บครับ ไข่ไก่ เนื้อเก็บครับ เนื้อก็ค่อนข้างจะมีเยอะนะครับนะ ผมไปฟาร์มมานอกรอบเนาะ ก็แหมนั่ง AFK ทั้งคืนนะครับนะ ผสมพันธุ์วัวนะครับ <laughs> อย่างตึงนะครับนะ โอเค โอเค ขอทำกระดาษนะครับ ทำกระดาษ ทำกระดาษ ปึ๊บ เหลืออันเดียว 15 อัน โอเค โอเค เราจะมาทำหนังสือกันนะครับ book จัดมา 7 เล่มนะครับนะ แล้วก็ bookshelf bookshelf รู้สึกว่าไม้เราจะไม่พอครับ ผมขอทำไม้เพิ่ม สักนิดหนึ่งแล้วกัน โอเค เอาไม้มาเพิ่มนะครับ เพื่อชีวิตที่ดีกว่านะอีหนู น่าจะพอแล้วนะครับนะ bookshelf โอเค 14 นะครับนะ 14 ตอนนี้เราก็ ขาด sugar cane นะครับ เราไม่มีกระดาษเนาะ เดี๋ยวผมไปขอเอา sugar cane ก่อนนะครับนะ เรามีเยอะเนาะ ใช้ไปเลยนะครับ มันฟาร์มได้เรื่อยอยู่แล้วนะครับสำหรับ sugar cane เนาะ แล้วก็เราจะทำเป็น paper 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 ครับ เอามา แล้วก็จะเป็น book ครับ book yeah ได้ 11 เล่มนะครับ เหลือๆอยู่แล้วนะครับนะ จัดมาเลยครับเป็น 17 เล่มครับ ก็ทีนี้เนี่ยนะครับ มันก็พอดีเป๊ะเลยนะครับนะ ถือว่าเกินด้วย เพราะว่าอย่างต่ำเนี่ยที่ผมบอกเนาะ มันใช้แค่ 15 เล่มก็สามารถทำให้ตัว enchant เนี่ยถึงเลเวล 30 แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มวางเลยนะครับนะ ส่วนตรงนี้ผมจะเอาเป็น ไม้ละกันนะครับนะ จะเอาเป็นไม้ เพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยผมไม่น่าจะได้วางอะไรนะครับนะ สมุดเนี่ยผมจะวางเป็น 6 นะครับ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 นะครับนะ มาเดี๋ยวเริ่มวางกันเลยนะครับสำหรับชั้นหนังสือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ก็ยังตามเขาใช้15 นะครับนะ ตอนนี้เนี่ยเลเวลมันก็ถึง 30 แล้วนะครับผม ยังไงก็เราก็วางเกินอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมจะไปทำอีกเล่มหนึ่งนะครับนะ มาวางตรงนี้พอดีมันจะได้ปิดฟลูนะครับ จะได้ดูสวยงามประการตาดีเนาะนะครับนะ เดี๋ยวเขาไปทำมาใหม่อีกเล่มหนึ่งนะครับนะสำหรับเจ้า โอ้ผมรู้สึกว่าหนังผมจะไม่พอเนาะ หนังผมไม่พอนะครับนะ เพราะว่าสมุดผมเหลือแค่ 2 เล่มเนาะมันต้องใช้ 3 เล่มในการทำนะครับฉะนั้นผมต้องสังเวยวัวอีก1ตัวนะครับนะไม่เป็นไรครับเหลือไว้2ตัวไว้ขยายพันธุ์ก็โอเคนะครับนะ โอ้โอเคครับมัน drop หนังเนาะ ก็ถือว่าเราโชคดีนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ไม่ drop เนี่ยผมบอกเลยว่าเราน่าจะเศร้านะครับนะ โอเค สมุดอีกเล่มหนึ่งพอแล้วนะครับนะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วก็เราจะเอา ไม้นะครับนะไม้ประกบเหมือนเดิมเลยนะครับทำแค่ชั้นเดียวเราก็ เรียบร้อยแล้วนะครับนะ alright โอ้รู้สึกว่าเจ้านกกระทาผมจะออกไข่แล้วนะครับก็ไอ้นกตัวนี้นะครับมันไม่ใช่นกกระจิบนะครับนะมันคือนกกระทาเนาะเพราะว่ามัน drop เป็นไข่นกกระทานะครับไอ้ คูเอลเอกเนี่ยนะครับนะถ้าเกิดผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับมันคือไข่นกกระทาเนาะผมไป search Google มาแล้วนะครับนะมันไม่ใช่นกกระจิบนะครับผม โอเคตอนนี้ก็เราได้ห้อง Enchant แล้วนะครับรู้สึกว่า ชั้นหนังสือใน texture pack ที่ผมลงมามันจะเป็นแบบสีโซนคล้ำๆเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับนะมันเราก็เน้นใช้งานอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมขอตกแต่งมันก่อนนะครับนะ1 2 3 4 5 6 7 8โอ้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมจะเจาะแล้วก็วางเป็นพื้นไม้สวยๆครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตกแต่งมันก่อนเนาะ มันจะได้ดูดีนิดนึงนะครับนะ ผมอยากได้เป็นไม้ขาวนะไม้ขาวมีหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับนะ ก็ของส่วนใหญ่ผมวางไว้ด้านล่างนะครับนะไอ้ด้านบนนี่ก็ ไม่รู้ว่า มีไม้ขาวหรือเปล่า ไม่มีนะครับโอเคฉะนั้นผมก็จะไป ตัดไม้ขาวดีกว่าเนาะ ผมจะไปตัดไม้ขาวของขวานก็จะพังไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ผมจะไปตัดไม้ขาวมาวางแค่พื้นล้อมรอบเจ้าโต๊ะ enchant เนาะนะครับให้มันดูดีนิดนึงนะครับนะผมอยากได้สีที่มัน นวลๆตานะครับตัดกับชั้นหนังสือเพราะชั้นหนังสือเรามันเป็นสีคล้ำๆเนาะ นะครับ เอาตรงนี้แล้วกัน ไม้ขาว โอ้เย่ จัดมาครับ ประมาณนี้ได้หรือเปล่า น่าจะพอแล้วนะครับนะเหลือๆไปครับกลับบ้านกันดีกว่า วันนี้เราได้โต๊ะ enchant แล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมี2โปรแกรมนะครับคือการลงนรกเนาะนะครับแล้วก็ เราอาจจะไปทำฟาร์มเลเวลนะครับก็คือผมเจอ spawner เนาะแต่ว่ายังไม่เจอทำฟาร์มยังไม่ได้ทำฟาร์มเลยนะครับนะโอเค เดี๋ยวเราจะมาวางกันนะครับนะ ก็ผมจะวางล้อมรอบตรงนี้เลยนะครับให้มันดูดี โอเค แล้วก็วางแบบนี้ครับ เนี่ยเป็นไงโคตรเจ๋งก็ถือว่าดูดีอยู่เนาะนะครับนะสำหรับ ห้องสมุดของเรานะครับนะ เป็นไงอย่างเจ๋งเลยเดี๋ยวผมจะทำการตีของเลยก็ได้นะครับนะผมจะตีของเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนนะครับ เราจะเก็บออกซิเจนไว้ในกล่องแร่นะครับนะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมลืมบอกผมไปเจอห้อง amethyst แล้วนะครับผมก็มันอยู่ในถ้ำที่มันจะเป็นถ้ำบาดาลเนาะผมดูไม่ดีเองนะครับนะก็แค่มองดูด้านเพดานมันก็เจอห้อง amethyst แล้วนะครับโอ้โหผมเนี่ยตาถั่วนะครับอันนี้ผมไปเจอนอกรอบมาเนาะนะครับนะ โอเคได้เก็บของก่อนนะครับ เก็บไว้เก็บไว้ให้หมดเลย เชือก โอเค เดี๋ยวผม เก็บ ไปก่อนนะครับนะ Leather โอเค เดี๋ยวผมจะเอาหนังเก็บไว้ในของใช้งานแล้วกัน แล้วก็ ผมจะลองตีเบ็ดหนึ่งครั้งนะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะเหมือนจะบอกไว้หลายคลิปแล้วนะครับ ว่าผมเนี่ยจะลองตีเบ็ดนะครับด้วยเวล 30 เนาะถ้าเกิดว่าได้อะไรก็เอาเป็นว่าเราจะใช้เป็นเบ็ดหลักเลยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็น unbreak เป็น lure หรือว่าเป็นอะไรก็ตามเนาะนะครับ โอเค เราจะตีเบ็ดกันเอาเบ็ดเดิมที่ผมใช้นั่นแหละเนาะนะครับนะ Luck of Sea 2เหรอ มาใช้ครับฟึบ อู้ได้เป็น Luck of Sea 2นะครับ แล้วก็ lure 2ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะ ถึงแม้ว่าเวลมันจะไม่เต็มก็เถอะนะครับ มันเต็มเวล3เนาะสำหรับ2 option นี้นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าดีอยู่นะครับสำหรับเบ็ดเริ่มต้นเราเนาะ โอเค โอเค ตอนนี้เวลผมก็เหลือ 11 นะครับ ยังตีของได้อีกนะครับนะ ฉะนั้นผมจะตีเป็นอะไรดี ถ้าจะตีของเหรอผมตีเป็น pickaxe ละกันนะครับนะ เพราะว่า pickaxe อันนี้เนี่ยครับ มันมีระดับ pickaxe เนี่ยเท่ากับ pickaxe เพชรเนาะนะครับ มันสามารถที่จะขุดเพชรแล้วก็ขุดอย่างอื่นได้ที่มัน tier เดียวกับเพชรเลยเนาะ อย่าง obsidian อะไรเงี้ยมันขุดได้หมดเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ผมจะตีที่ขุด glowstone หนึ่งครั้งนะครับนะ ไปครับ let's go Unbreak 3ตีครับ ดูซิว่าเราจะได้ option สุ่มอะไร โอ้ ผมได้ Fortune นะครับแล้วโอ้โชคดี โชคดี ถือว่าโชคดีเลยนะครับ ผมได้ Unbreak 3ได้ Fortune 2นะครับ แล้วก็ Efficiency 3ครับนะ ก็ Efficiency มันเต็ม 5 เนาะนะครับ แต่ว่าเราได้ 3 ก็ถือว่ากลางๆครับ Fortune เนี่ยได้เกือบเวลเต็มเลยครับ Fortune มันเวล3เนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นเวลเต็มครับ ผมได้ Fortune 2เนาะเฮ้ยถือว่าเจ๋งดีนะครับนะ ทีนี้เนี่ยเราก็สามารถขุดไม่ว่าจะเป็นแร่เพชรแร่ถ่านหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ สุ่ม drop ได้เยอะแล้วนะครับนะ เพราะมี Fortune เนาะ โอเค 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 ก็เราได้ของ start up แล้วนะครับ ถือว่าผมเนี่ยค่อนข้างจะ lucky เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ดีอยู่ดีอยู่ เวลผมเหลือ 38นะครับ สามารถตีของได้อีกหนึ่งชิ้นนะครับนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมจะตีเป็นอะไรดี เป็นอะไรดี อาจจะตีเป็น chakram นะ ผมอยากรู้ว่าไอ้ chakram เนี่ยมันตีได้ไหมนะครับ โอ้ รู้สึกว่าเจ้า chakram จะตีไม่ได้นะครับนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นผมจะตีเป็นอาวุธระยะใกล้ก็ได้นะครับนะ เอาเป็น เอ้ย ถ้าเกิดว่าผมตีดาบวันนี้ล่ะ โอ้ ดาบวันนี้มันตีได้ด้วยนะครับนะ ดาบบอสถ้าตีแล้วมันจะแรงขึ้นไว้ แต่ว่ามัน โอ้โห Bane of Arthropods 4นะครับนะ ตีมาก็ได้ Bane of Arthropods 4มัน option ไม่ค่อยดีนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ผมจะเปลี่ยนครับนะ เอาไปเป็นตีค้อนแทนแล้วกันเนาะนะครับ เผื่อมันจะ โอ้โห เป็น Bane of Arthropods 4มันเป็นของที่ ถามว่ามันดีไหมก็มันก็อาจจะ ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า Bane of Arthropods เนี่ยมันเป็นตีสัตว์ขาป้องนะครับนะ มันก็อาจจะไม่ดีสำหรับ option เท่าไหร่ แต่ยังไงมันก็ต้องตีทิ้งเนาะนะครับ ไม่งั้นเนี่ย option มันก็จะไม่เปลี่ยนนะครับนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมตีไปเลยแล้วกันครับนะ ตีไปเถอะนะครับ จัดมา ดูซิว่าเราจะได้อะไรนะครับ โอ้โห Bane of Arthropods 4 เจ๋งนะครับนะ บอกเลยว่าเจ๋ง เวล 30 แลก Bane 4 นะครับ ก็โอเคโอเคโอเค เอามาก็ได้นะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็เราก็ได้ใช้เลเวลของเรานะครับนะ ตอนนี้เวลเหลือ 35 นะครับ มันก็ตีของได้อีกประมาณชิ้น 2 ชิ้นเนาะนะครับผม ถ้าอย่างนั้นผมจะตีเจ้าดาบอันนี้ไปเลยเนาะ ดูซิว่าจะได้ option อะไร อู้ sharpness 4เลยนะครับนะ อู้เราได้ sharpness 4เลยนะ แรงมากเลยนะครับ sharpness 4ก็ไม่เต็มนะครับนะ เต็มมัน sharpness 5เนาะ แต่เอาครับ อู้เป็นบวก 16 เลยนะครับ เป็นไฟ aspect ด้วยนะครับ เป็นดาบไฟเนาะอุ้ยเจ๋ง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 ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับนะ ถือว่าแรงมากเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับดาบนี้เนาะบวก 16 เลยนะครับ มันตีแรงมากเลย น่าจะ 2 เท่าดาบเพชรนะครับ ดาบเพชรน่าจะบวก 8 นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับ โอ้จริงๆมันตีของได้อีกชิ้นหนึ่งนะครับนะ แต่ก็ผมเดี๋ยวผมดูก่อนดีกว่าว่าเราสามารถตีอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเป็นอาวุธเดี๋ยวผมจะตีอะไร นั่นสิ ผมจะตีอะไรเนาะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับนะ ถ้าเป็นอาวุธผมจะตีอะไร ดาบ prismatic เหรอ นี่มันทำยังไง บวก 12 เลยนะ 12 บวก 9 copper diamond prismatic น่าสนใจเนาะ น่าสนใจ มันมีของน่าสนใจเยอะแยะเลยนะครับนะสำหรับ mod นี้เนาะที่ผมลงมานะครับ โอ้ glowstone มันสามารถเอาไปใช้ทำอาวุธได้ด้วย อุ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง glowstone ทำอาวุธได้ด้วยนะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับไอ้ jackhammer เนี่ยผมก็จะทำตั้งแต่ตอนแรกแล้วแต่ว่าผมไม่เจอห้องแร่นะครับนะ ตอนนี้ก็ผมเจอห้องแร่แล้วนะครับ แล้วก็สามารถทำสว่านได้แล้ว แต่เดี๋ยวไว้ก่อนละกันนะครับนะ อาจจะยังไม่ลองใช้คลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวผมลองดูอาวุธก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะ ก็จะมีธนูเพชร ธนูเพชรก็น่าสนใจนะครับ ธนูเพชรเนาะ แล้วก็จะมีอาจจะเป็นดาบเหรอ ดาบ ผมเนี่ยชอบใช้ดาบนะครับนะ ชอบใช้ดาบใช้ค้อนอะไรประมาณนี้เนาะ copper diamond prismatic จริงดาบนี้มันบวก 12 เนี่ย มันน่าสนใจเนาะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนครับว่าไอ้ prismatic เนี่ยมันทำยังไงนะครับ Prismatic โอ้โห รู้สึกว่ามันจะใช้เป็นเพชรกับ emerald นะครับนะ โอ้โห ของแพง บอกเลยว่าของแพงนะครับ ก็เอายังไงดีนะ ผมอยากจะลองตีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมจะใช้เพชรเนาะ เพราะว่าเรามี fortune แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปขุดก็ได้เนาะ เป็นเพชรกับ emerald นะครับทำ prismatic ทำสัก2อันแล้วก็ผมจะเอาเป็นดาบบวก 12 นะครับนะ เอาเป็นดาบมาสักชิ้นหนึ่งแล้วกันนะครับ จริงๆ ปืนนี่ก็ blaster นี่ก็น่าสนใจเนาะ อยากลองใช้เหมือนกัน ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมขอทำดาบก่อนนะครับนะ เราจะใช้เป็น emerald นะครับผม emerald รวมกับเพชรเนาะ โอ้โห emerald ผมก็มี 2 อันไม่เป็นไรครับ ใช้ไปเถอะนะครับนะ ก็เพชรนะครับ2ก้อนพอดี เราจะมารวมกันที่ crafting table นะครับผม โอเคได้เป็น prismatic 2อันนะครับนะ แล้วก็ stick ครับ ผมจะเอา stick มาทำเป็นด้ามดาบเนาะ โอ้ yeah จัดมาครับ เอาเก็บของก่อนนะครับนะ ต่อไปก็เอามารวมกันนะครับผม มา อู้ดาบ prismatic นะครับบวก12 เจ๋งเจ๋งก็รู้สึกว่าดาบนี้เนี่ยมันจะมี option ด้วยนะครับนะ มันจะทำให้ผมเนี่ยเหมือนบวกพลังโจมตีเนาะ สังเกตมุมขวานะครับ มันจะอู้ยรู้สึกว่า มอนด้านข้างมันจะโดน damage ด้วยนะครับ เนี่ยแหละครับนะ อาวุธเนี่ยมันร้ายแรงเนาะ ก็เวลาจะใช้ต้องระวังนะครับ อย่างเช่นดาบนี้ก็ดูดเลือดไม่เลือดนะครับ ดาบนี้ก็เอาเป็นว่าเรารู้แล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่ากด option เนี่ยนะครับ มันจะโดนสิ่งมีชีวิตรอบด้านด้วยเนาะ ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังนะครับนะ โอเค ผมจะไปตีนะครับ จะไปตีดาบ prismatic 1ครั้งละกันนะครับผม Unbreak 3ตีครับ ได้เป็น Unbreak 3อย่างเดียวนะครับ บวก12มันก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะสำหรับดาบเนาะ โอเค เอาว่าก็คลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมในคลิปหน้าครับเราจะลองไปเที่ยวนรกดูนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ